หมด เพราะเฮาบ่ต้องเว้าเอาว่าเอาเทคนิคครูบาอาจารย์ปัจจุบัน มานั่งแล้วก็พูด เพิ่นให้มานั่งตรวจสภาพร่างกายแล้ว ยืดโตขึ้น ยืดแอว ยืดขา ยืดแข้งขึ้น แงกซ้าย แงกขวา ทำร่างกายให้ปกติ หม้องใดมันข่อยมันเงียงหา แล้วก็หายใจพูดขึ้น ยืดโตปุ่งท้องขึ้นเบิ่งใส่มันก็โตเฮาก็สิยืดขึ้น พุทโธพุทโธ นะ แล้วมันก็ทำให้ร่างกายนี่เรียกว่า เฮ็ดใหม่ๆมันเกิดความลำบาก แต่เฮ็ดไปอีกหน่อยนึงมันสิเกิดความเบา เบามันสิบ่ไปกด ทับ เส้นประสาทส่วนล่างเรียกว่า ขานี่ให้ปวดเกินไป เพราะกายมันทรงเสมอ มันหนักขึ้นเบื้องบน แต่คันเฮานั่งย่อลงมันสิปวดขายิ่งหนักหนา แต่คันนั่งเงือกไปทางหลังเกินไปก็ยังไปปวดที่ก้นกบหนัก ปวดก้นกบจนทำให้ขาเกือบลอยไป ถ้านั่งได้ตรงระดับของร่างกาย คำว่าตรงตรงของไผของมันของร่างกาย มันสิเสมอบ่ปวดเกินไป ถ้าปวดก็ปวดพร้อมกันเสมอในราวขา จนกว่าลมมันเดินได้สะดวกแล้ว มันก็สิผ่อนคลาย นั่งโดนๆไปก็เซาปวด นั่งใหม่ๆก็ปวด ต่อไปก็เซาปวด เป็นธรรมศาสตร์ เมื่อภาวนาคำว่าพุทโธในอานาปานสติ ซึ่งเอาเทคนิคของครูบาอาจารย์มาภาวนา หายใจพุทเข้า หายใจโธออก ลึกๆ เมื่อทำลึกๆ ร่างกายสิความเกิดความร้อมยืดโตขึ้น ต่อมาเราก็มาหายใจพุทสั้นเข้ากว่าเก่า เรียกว่าพุท โธ พุทโธ ธรรมศาสตร์ให้พร้อมกับลมหายใจและคำภาวนา ให้เป็นอันหนึ่ง เมื่อลมหายใจกับคำภาวนาเป็นอันหนึ่ง ปั๊บ จิตก็เป็นสมาธิอยู่ในขณะนั้น สมาธิก็เกิดขึ้น เรียกว่ามีวิตกวิจารปรากฏขึ้น เพราะความรู้ชัดแห่งการภาวนาพุทธ และลมหายใจเข้า ลมหายใจกระทบจมูก ไหลลงไปสู่หน้าอก ไหลลงไปสู่ท้อง เมื่อภาวนาคำว่าโธ ลมหายใจเคลื่อนออกจากท้อง ฐานลมออกมาสู่กระทบหน้าอก ออกมาสู่จมูก นั่น ฐานสุดท้าย รู้ลมหายใจและคำภาวนาพร้อมกัน จิตก็เป็นอันหนึ่ง คำภาวนากับลมหายใจและจิตก็ไม่ได้คิดไปสู่ทิศอื่น พอมันถึก ฮู้ลมอยู่ตลอด รู้อยู่ตลอด เพราะคำว่ามีสติอยู่ มีฮู้เมื่ออยู่ตลอด ฮู้ในลม มันสิบ่หลง บ่ลืม ในลมเพิ่นว่า การเจริญอานาปานสติ จะทำให้หลงลืมสติสัมปชัญญะนั้นเป็นไปโดยยากเพิ่นว่า แล้วก็ทำให้คนบ่หลงหน้าหลงหลังง่าย มีความจำแม่นขึ้นเพิ่นว่า เป็นการฟอกจิตใจฟอกอินทรีย์ฟอกขันธ์ เมื่อรู้ลมหายใจและคำภาวนา จิตก็เป็นหนึ่งอยู่ในขณะนั้น เรียกว่ามีวิตก วิจาร ปีติสุขเอตคตา พอจิตเป็นหนึ่ง จิตกายก็ไม่ลำบาก ตาก็ไม่ลำบาก กายก็เย็นสบายเบาสบาย เพราะมารู้กองลม หูลม แล้วก็มาหูคำภาวนา อยู่ในอันดับสามว่า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง การภาวนาก็ดี ลมหายใจเข้าก็ดีหู พร้อมเสมอ กายก็สิลำบ่ลำบากเบาสบาย นั่งไปเบาสบายลืมหูเมื่อคิง เย็นเบาสบาย ต่อไปนานๆเข้า ทำกายสังขารให้ระงับ เมื่อรู้พร้อม จิตมันเสพอารมณ์นั้น ดูพอสมควรแล้ว อารมณ์บางอย่างก็จะหายไป วิตกวิจารจะหายไป เพราะคำภาวนาก็ย่อมหายไป คำภาวนาหายไป บ่ใช่ว่าคำภาวนาหายไปโดย โดยการที่ขี้ขลาดเว้า กับลืม ความรู้สึกจะรู้ชัดเฉพาะลมหายใจเข้า คำภาวนาจะหายไป เรียกว่ามีปิติสุขและเอตคตารมณ์เป็นเครื่องอยู่ ในช่วงนั้นเรียกว่าจิตก็เป็นสมาธิ เห็นลมหายใจชัดเจน ลมหายใจบางคนก็จะเห็นลมหายใจชัดเป็นบุญเป็นแสง ตาก็เกิดความสว่าง บ่มืดโพลงอยู่ตลอด นั้นเรียกว่าปิติสุขเอตคตารมณ์เกิดขึ้น บางคนก็จะเห็นไปต่างๆ ในดวงตาก็จะไหล บางคนก็จะเห็นลมหายใจเป็นสาย เป็นสายรุ้ง บางคนก็จะเป็นเหมือนกับลูกแก้ว วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ในกายก็คือลม ถ้าดูลมเข้าไปข้างในก็จะเห็นเป็นโพรงเหมือนกับร่างกายอันกายหยาบนี่เป็นโพรง ลมหายใจนั้นเป็นรังสีเข้าไปออกเข้า นั่นเรียกว่าปิติ นั่นเรียกว่าปิติเกิดขึ้นสุขเอตคตารู้ เมื่อจิตนั้นเสพอารมณ์อยู่นานๆเข้า เสพลมอยู่นานๆเข้าลมหายใจก็จะ น้อยลงไปแผ่วเบา สมมติเราหายใจ นาทีหนึ่งสิบเทื่อ ลมหายใจจะสั้นเข้า นาทีหนึ่งเหลือเก้าเทื่อแปดเทื่อ เจ็ดเทื่อหกเทื่อห้าเทื่อนานๆเข้า ก็จะไม่มีลมหายใจ เพราะลมหายใจเบาละเอียดอ่อน ลมหายใจเบา ไม่มีลมหายใจนั่นแหละท่านเรียกว่า ทำกายสังขารให้ระงับ การว่าทำกายสังขารให้ระงับบ่แม่น กั้นลมหายใจแต่เพราะจิต เป็นเอตคตารมณ์ ปล่อยวางซึ่งปิติและสุขไม่ติดอยู่ในความสุขไม่ติดอยู่ในนิมิต ปิตินั้นทำให้เกิดนิมิตเกิดเป็นแสงเป็นสีเป็น หยังต่างๆนะ ปิตินั่น อันนี้เพิ่นเรียกว่า ภาคของลมหายใจและภาคของกาย เมื่อกายสังขารระงับลมหายใจก็ระงับ ภิกษุนั้นก็ย่อมมีความสุข เสวยนามกายโยจิตเป็นหนึ่ง เมื่อออกจากสมาธิมาจิตใจก็จะผ่องใสเบิกบานแจ่มใสมั่นคงมีสติอยู่เฉพาะ ในลมอยู่ตลอดขณะ ไม่หมกมุ่นไม่หลงไหลถ้าจิตใจมาถึงระดับนี้ คนเคยนอนหลายก็สินอนหน่อย มันเป็นเองเพราะหยังเพราะสติสติจะรู้ ลึกอยู่ตลอดสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะเพิ่นว่ามัน อาศัยกันแล้ว รู้ตัวอยู่ขณะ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 ในลมหายใจ การนอนหลับก็เหมือนกับการการกับการพักเครื่อง พักเครื่องแค่แป๊บเดียว มันก็หูเมื่อ เมื่อไปถึงปิติสุขเอตคตาจิตเป็นเอตคตาจิตเป็นหนึ่ง รู้ในลมหายใจอยู่ตลอดความฝันก็จะหดหายไป ฝันเก่งๆก็สิเสียไปเพราะการฝันเป็นการก่อให้เกิดภพชาติ ก่อให้เกิดความทุกข์บ้างสุขบ้างหลงไหลในนิมิตแห่งความฝัน ความฝันนั้นก็เป็นจริงบ้างทุกข์ไม่จริงบ้าง ส่วนมาก แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นจริง เมื่อบุคคลหมกมุ่นหลงไหลอยู่ก็เชื่อว่า หมกมุ่นมัวเมาอยู่ไม่มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจ ไม่รู้เท่าทันจิต จิตนั้นก็จะหมกมุ่นอยู่ในลมเคลิ้มไปเหมือนกับฝันแล้วก็ฝันจริงๆ เมื่อนอนลงจะเป็นฝันหลาย ว่าแต่นอนฝันก็ทำให้เกิดก่อเป็นภพเป็นศาสตร์ ภพศาสตร์ที่ยืนยาวมันไกลก็ยังไกล ไกลต่อคำสอนพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้รู้ เพิ่นจึงขยับขึ้นมาว่า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติจะหายใจออกจะหายใจเข้า เมื่อความปิติเกิดขึ้นแผ่ซ่านทั่วร่างกาย ร่างกายสั่นไหว ร่างกายเย็น ร่างกายเบา ร่างกายอ่อน ลางเทื่อเกิดจุดนั้นก็จิตใจเบา อ่อนเกิดความเมตตา เห็นสัตว์ทั้งหลายหักไปเบิด นั่นแหละก็จิตเกิดปิติก็เกิดความเมตตาในขณะเป็นสภาวะ แต่เพิ่นก็ให้รู้ รู้เข้ามาในลมหายใจ หูลมหายใจเจ้าของรู้จอลม เพราะการรู้ลมหายใจก็คือการรู้ในปัจจุบัน ไม่ให้หลงไหลในความสุข ไม่หลงไหลในความทุกข์ ไม่หลงไหลในความดีใจ โสมนัสความดีใจเกิดขึ้น บ่ให้หลงไหล บ่ให้หมกมุ่น ไม่หลงไหลในนิมิตทั้งหลายทั้งมวล นั่น ก็ย่อมรู้อยู่ เมื่อรู้อยู่ทุกขณะทุกขณะ ในลมหายใจเข้าออก ต่อไปปิตินั้นก็จะเปลี่ยนไป ออกจากปิติก็จะเกิดเป็นความสุข ความสุขเกิดขึ้น สุขทางกายก็ดี สุขทางใจก็ดี สุขทางกายก็คือ ร่างกายไม่ลำบาก เพราะหยัง เพราะมันฝึกหายใจยาวมาแล้ว ร่างกายมันก็บ่อืดบ่พอง ท้องก็บ่อืดบ่ยึง ปกติ บ่ปวดหัวเสียนเวียนเกล้า เลือดลมเดินสะดวกสบาย ผ่องใส ทั้งภายในและภายนอก ก็เกิดความสุขทั้งกาย และก็เกิดความสุขทั้งกายภายในเรียกว่าจิต ก็เกิดความสุขในจิตใจ ม่วนอยู่ในจิตใจของตนเอง เพลิดเพลินอยู่มุก แต่ความเพลิดเพลินนั้นก็ทำให้หลงในภพในศาสตร์ หนักๆเข้า มีความเพลิดเพลินเกิดขึ้น สุขเกิดขึ้น สุขเกิดขึ้น ในการเดินการไป การนั่งอยู่ การนอนก็สุข เมื่อไปนอนก็เกิดความสุข นอนก็สุข ในการนอนหลับไหลหมกมุ่น ถ้าเฮาบ่ต่อหวานสติสัมปชัญญะรู้ไม่เท่าเท่าทัน สิ่งเหล่านั้นก็จะหายไป ก็เป็นการเพ้อฝัน ฝันเป็นภพเป็นศาสตร์ ตกลงไปสู่ห้วงของ ภพอีก คือความฝัน แต่ว่าเมื่อมีสติอยู่รู้ รู้ รู้ทุกขณะ ในลมหายใจเข้าออก มันจะไปตัดภพตัดศาสตร์ คือตัดภพศาสตร์ คือความฝันนิมิตทั้งหลายทั้งมวล แสงสีต่างๆ มันสิตัด เมื่อเจริญอานาปานสติให้มากๆ ทำให้มากอยู่ มันสิไปสกัดกั้นแม้แต่ความฝัน เคยฝันนี่ก็ห่วย ลางเทื่อนอนเป็นอาทิตย์ก็บ่ฝัน นอนเป็นเดือนก็บ่ฝัน คำว่าบ่ฝันบ่แม่นฝันแล้วจำบ่ได้ แบบผู้เฒ่า ลางคนว่า นอนเบิดคืนฝันเบิดคืนสอดแจ้ง ตื่นขึ้นมาขาน้อยบ่ฝันเพิ่นว่า ผัดหาวงาบๆ มันนั้นมันบ่ถูก เมื่อมีสติอยู่ฝึกสมาธิอยู่เพิ่นบอกว่า นอนก็เป็นการว่าเหมือนกับว่าพักเครื่อง บ่ได้นอนโดนดอก คนเคยนอน สมมตินอนกลางคืนมื้อละแปดชั่วโมง มันสิเหลือนอนอยู่เหลือ แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนอนแป๊บเดียวก็อิ่ม นั่งนักเข้านั่งสมาธิอยู่นั่งให้หลับจักชั่วโมงหนึ่งหรือสามสิบนาทีชั่วโมงก็อิ่ม มันเป็นเอง เพราะหยัง เพราะสติมันรู้อยู่ตลอด แต่มันพักผ่อนชั่วขณะชั่วคราว บ่หมกมุ่นบ่หลงไหล นี่ แต่ว่ามันแห่ง การเจริญอานาปานสติมันยาก คันเว้าถึงพระพุทธเจ้าเว้ามันละเอียดไปเรื่อย พวกเฮาทั้งหลายสิเจริญเอาแค่การรู้ลมหายใจเกิดความสุขเกิดปิติ ให้เห็นลมหายใจรู้คำภาวนากับลมหายใจนำกันนี่ก็เป็นเรื่องยาก ส่วนมากพุทโธกับลมหายใจบ่พอคราวมันก็เสีย หายไปก็เป็นความง่วงความหลับซึมไป บาดแต่ว่ามันก็ได้อยู่ได้หน่อยนึงสมาธิเกิดขึ้นแป๊บเดียว ในขณะ บางคนก็สมาธิเกิดขึ้นขึ้นดับดับ พุทโธพุทโธบ่เข้าก็เสียบ่เข้าคิดได้ไหมกับพุทโธหายใจเข้าไหม บ่เข้าคิดได้เสียไปเรื่อยนะหลุดไปเรื่อยคือกันกับควายขาดอยู่เรื่อยนะ พอเฮาฝึกยังบ่ทันได้หลายเฮาก็จึงต้องเร่งขวนขวายตั้งใจฝึก เฮาบ่ทันรู้เทคนิคเฮาไปบีบบังคับเกินไปเกิดความลำบากปวดหัว ปวดเศียรเวียนเกล้าบีบบังคับเกินไป มันก็เกิดความทรมาน มันมีเทคนิคเฮ็ดง่ายๆโดยการรู้เฉยๆเบาๆ เหมือนกับจับปลา เหมือนกับจับเอี่ยน จับแห้งเกินไปก็บ่ได้จับค่อยเกินไปก็บ่อยู่ มันต้องมีเทคนิคจับของมัน จับปลาก็ดีจับเอี่ยนก็กุมขลาดจับบางแห้งปลาคอมันก็ดิ้นหลุดมือไป จับพอเอแหละนี่มันก็ลุยไปมีจังหวะจับก็ค่อยมันก็ ค่อยแน่นหัดเข้ามันก็อยู่ ทุกคนเคยจับปลากันทุกคน อันนั้นฉันใดฉันนั้นการดูลมหายใจ เอาไปบีบบังคับแห้งเกินไป มันก็เกิดความทุกข์ทรมาน จิตก็กระสับกระส่ายกายก็ลำบากจิตก็ลำบากเกิดความเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย ปวดเศียรเวียนเกล้าทุกข์ทรมาน บ่ได้บ่เป็นสมาธิภาวนา ว่าแต่นั่งหลับตาลงพุทโธทรมานทุกข์เข่าบีบคั้น นั่น แต่บางคนว่าภาวนาพุทโธบ่ทันได้ภาวนา นั่งมันก็ลืมไปเลยมิด บ่ฮู้เมื่อบ่ฮู้เมื่อคือไม่มีรู้สติอยู่ก็เหมือนกับจับจับปลาเบาๆ มันลอยหนีแต่เข้าหึงบ่จัก นั่งนะโมก็นั่งไว้ ภาวนาจักลืมหดภาวนาบัดเช้าแล้วจังห่วย จักได้ภาวนาพอสิบคำเทื่อหรือบ่มันเสียหิจากนะ นั่นเพิ่นว่าเฮ็ดเบาเกินไป มีสติน้อยเกินไป ต้องมีสติมากขึ้น รู้เทคนิค เพราะฉะนั้นอานาปานสติ บ่แม่นว่าสินั่งหลับตาอยู่ตลอด บางครั้งต้องต้องต้องเมินตา เมินตาลืมตาพุทโธเฮ็ดเบาๆ เหมือนกับพระพุทธรูปเมินตาน้อยๆ หรือจะลืมตาไม่กระพริบ ตามที่เพิ่นว่าเทวดาบ่กระพริบตา ไม่กระพริบตา พระพรหมก็ไม่กระพริบตา ว่าจังซั่นได้ได้ยินครูบาอาจารย์เพิ่นว่า มันบ่กระพริบตา เพราะไม่มีตาให้กระพริบ บ่มีตาหยาบคือกันกับเฮา มันก็เลยบ่ได้กระพริบ ตามันจะเมินอยู่ตลอด พรหมก็อยู่โดยวิหารธรรมของอานาปานสติ พุทธเจ้าว่า เพิ่นว่า ว่านำเพิ่น อยู่ด้วยวิหารธรรมมันนี่ ก็รู้อยู่ตลอด รู้อยู่ตลอด นั่นคือเทคนิคเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิง่ายต่อร่างกาย เฮ็ดไปเรื่อยๆ คันเฮาว่าบ่เฮ็ด ขี้คร้านเฮ็ด แต่พวกเฮาสิเสียใจในภายหลัง พุทธเจ้าว่า จงอย่าเป็นผู้ประมาท จงตั้งหาที่พึ่งให้แก่ตนเอง ที่พึ่งทางจิตใจ จิตใจเราต้องมีที่พึ่ง คือมีที่พึ่งอย่างใดเดียวนี้ เฮาให้แข็งเหือแข็งแรง ยังบ่ทันคิดปานใดดอก แต่ว่าลองสักมื้อหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วย พ้นละบาดนี่ใจบ่มีที่พึ่งกระซับกระส่าย คิดฮอดผู้อยู่ใต้ คิดฮอดผู้อยู่เหนือ คิดอยู่เมืองล่างเมืองไกล คิดฮอดครูบาอาจารย์ คิดฮอดวัดวาอารามบาด เจ้าของก็เลยบ่ได้คิดนำเจ้าของ บ่ฮู้ฮอดเจ้าของคิด เพราะหยัง เพราะไม่มีที่พึ่ง จิตก็ฟักใฝ่กระสับกระส่าย ห่วงหน้าพะวงหลัง กลัวความตายเข้ามา กลัวทุกเวทนาบีบคั้น โอ้ย ใจมันทุกข์ ย่านบ่เศร้า ย่านตายจากลูก จากเต้า จากสามีภรรยา เพราะความทุกข์ความตายจะบีบคั้นทุกคน นี่เด้ ที่พึ่งมันจึง จึงให้เห็น เห็นปัจจุบัน ที่พระพุทธเจ้าบอกสอนนี่ก็ คือเพื่อจุดนั้น เพื่อจุดนั้น แต่บุคคลใดได้เจริญไว้แล้ว บุคคลได้กระทำไว้แล้ว เมื่อถึงจุดนั้น บ่หาแต่ผู้บอกว่าแม่ใหญ่ ภาวนาพุทโธ พุทโธ บ่ต้องบอก ไปหนหันจิตมันเป็นเอง เพราะหยัง เพราะได้ฝึกไว้ดีแล้ว จิตไม่มีที่ไป จิตไม่มีที่ยึดมั่น บ่ได้ไปยึดน้ำงัวควายช้างม้า บ่ได้ยึดน้ำลูกเต้า เหล่ากอ เพราะสิ่งทั้งหลายนั้นบ่เที่ยงแล้ว จิตนั้นก็จะหวนขึ้นมาหาตนเอง ย่านตาย เมื่อเกิดความกลัวตายแล้วจิตก็จะ ได้สติขึ้นมีปัญญารู้เข้าไปว่า ความตายเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนทุกคนเกิดมาต้องตาย จิตก็จะหาที่พึ่งมันสิแล่นกลับขึ้นมาเขา ย่านตายกับพุทโธพุทโธดูลมหายใจพอยังพอเคยฝึกไว้ ดูลมหายใจพุทโธพุทโธมีสติอยู่หัน ต่อไปนั้นแหละก็เมื่อเมื่อบุคคลตายโดยที่ไม่ทำไม่ลืมสติ อย่างน้อยที่สุดเขาก็จะไปสู่สวรรค์ ถ้าตายโดยการลืมสติจิตไปหมกมุ่นอยู่ จิตไปอยู่น้ำเสือน้ำผาก็สิไปเป็น ลิ่นเป็นไล่ ไปอยู่น้ำเสียน้ำผา ว่าภิกษุหรือ อุบาสกเหมือนครั้งพุทธกาล ที่เพิ่นว่าภิกษุติสสะภิกษุ ได้ผ้าใหม่ๆงามมาเมื่อเจ้าของทำกาลาแล้วก็ไปเกิดเป็นหินเป็นไร่อยู่น้ำผา อาตมาเคยเปิดหลวงตาเสริมเทศสู่ฟัง ในพระไตรปิฎกนะ เมื่อภิกษุทั้งหลายจะแกกผ้ากันกันห้องว่ายๆอยู่ในผ้า ยาวผ้าผมไปยาวผ้าผมไปพระพุทธเจ้าได้ยินโดยทิพโสต ก็จึงบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายอย่าเพิ่งแจกบริขารของภิกษุ ผู้ทำผู้มรณะ จงรอไว้ก่อน ย่านเขาเก็บเอาผ้าเพิ่น ถ้าพระพุทธเจ้าว่าถ้าภิกษุทั้งหลายแจกผ้า ภิกษุรูปนี้ผู้เป็นให้อยู่หันนะ ให้ตัวนี้มันก็สิเกิดความบ่พอใจปฏิฆะแก่ครูบาอาจารย์ แล้วมันก็จะไปสู่อเวจีนรก แต่ถ้ารอไว้สักเจ็ดวัน ไม่มีบุคคลใดแจกเสื้อผ้า ความทุกข์ของไหลให้นี่มันอายุบ่ยืนเพิ่นว่า เมื่อตายไปแล้วเพราะผลแห่งบุญกุศลได้กระทำไว้ดีแล้ว ในตั้งแต่เป็นมนุษย์ก็จะทำให้ไปเกิดที่สวรรค์ พระเจ้าจึงรอให้ครบเจ็ดมื้อเจ็ดมื้อแล้วให้ก็ตายตายแล้วก็ไปเกิดสวรรค์เพราะบุญตนเอง จังให้ภิกษุทั้งหลายแจกบริขาร อันนั้นก็เพราะจิตไปยึดมั่นใน ในเครื่องแต่งโตอันนี้เฮาคือกัน ถ้าบุคคลใดมีจิตคือไม่ออก จิตไปยึดมั่นใน ในเรือนในเฮือนของเจ้าของ ก็สามารถไปเป็น กับแก่กับโกขี้เกียม ก็เหมือนกับเศรษฐีที่ว่า เศรษฐีตายไปแล้วเพราะความห่วงทรัพย์เพราะความห่วงเฮือน ก็จะไปเกิดเป็น กับโกห้องกับโกกับโกบ่ว่าข้าวขี่บ่หู เขาของมาบ่วง บ่วงมาคล้องข้อไปขาย เพราะความห่วงสามีเพราะความห่วงภรรยา ก็อาจจะเกิดเป็นสัตว์อยู่ใกล้ๆเขา ก็คือกันกับเราฟังเทศน์ ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์เรื่องว่า น้องชายกับมิกับพี่นางเล่น เป็นสู่กันแล้วก็ฆ่าอ้ายฆ่าผัว ผัวนั้นบ่ฮู้ว่าเขาฆ่าตอนตายตายแล้วคิดฮอดเมียห่วงเมีย ก็มาเกิดเป็นขี้เกียจ เกิดเป็นขี้เกียจแล้วก็ซ้อมจอบเบิ่งเมีย บัดยาม น้องชายกับเมียเขา อยู่ใกล้ชิดกันเพิ่นก็แจ๊ปากแจ๊บๆฮ้อง แปะๆอยู่ บัดยามเขาหนีไปเพิ่นไต่ไปซื้อเมียเพิ่นก็ตกใส่ เมีย ตกใส่น้ำหน้าน้ำผมน้ำนี่ก็ฝ่ามือเอา ขาตายคอหลอ นั่น บางครั้งก็ไปเกิดอยู่นำนำสัตว์บาด เพื่อเมื่อความห่วงทรัพย์ จิตมีปฏิพันธ์ต่อสัตว์ ห่วงควาย ห่วงหมา จิตก็ไปปฏิสนธิอยู่กับสัตว์เหล่านั้นก็เหมือนกับ เคยเว้าเรื่อง บุคคลที่เดินทางจากทะเลทราย เกิดโรคหา อุ้มลูกมาตามทะเลทราย แล้ว ลูกก็ได้ตายส่วนเมียเอาลูกถิ่ม ตายแล้วก็มาพ้อเศรษฐีอีกเมืองหนึ่ง เขาเขาให้กิน ไปเห็นหมา หมาได้กินข้าวแซ่บเกิดความ คิดว่าโอ้ยอ่อนซ่อนหมา เทิงกินข้าวพอฟ้าวเจ้าของเดินทางมาเก็ดมือบ่ได้กินข้าว สานีบอกอีบำยัดข้าวคำใหญ่ๆ ย่านเมียกินหลายกลัวย่านบ่อิ่ม ยัดอีบกอีบำเขาเกิดแค้นเขาจุก กินหลายเกินประมาณมันก็บ่ย่อยเพราะท้องกระเพาะเหี่ยว เจ็บท้องจุกแน่นขึ้น แค้นเขาแค้นกินน้ำลงไปแค้นหอดน้ำตาย ตายปั๊บจิตก็เข้าไปอยู่ใน ร่างกายเขาจิตเข้าไปอาศัย ปฏิสนธิในท้องของหมา นะ เป็นสั่น ก็เกิดขึ้นมาก็เห็นอยู่เมียเจ้าของ เมียก็อยู่นำเศรษฐีไปเลี้ยงงัว ก็ไป นำเมีย เมียก็บ่ฮู้แล้วว่าผัว แล่นนำก้นเมียตะเสาะตะเสาะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ไปลัดซอยเมีย แท้ที่จริงแล้วเพิ่นว่าจิตของบุคคลคนเฮานั้นมัน ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ใช่ผู้หญิงบ่แม่นผู้ชาย บ่แม่นไผ ถ้าไปอาศัย มนุษย์อยู่ก็เป็นมนุษย์ถ้าไปอาศัยหมาอยู่ก็ออกมาเป็นหมาสี่ขา ถ้าไปอาศัยในท้องงัวก็เกิดมาก็เป็นงัว เพราะหยังเพราะร่างกายมัน มันเป็นตามตามนั้นแต่วิญญาณ มันบ่เป็นสัตว์มนุษย์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นแต่สภาวะ ถ้าไปอาศัยหยังอยู่ก็เป็นอันนั้น นั่นพอวิญญาณเป็นเช่นนั้น ถ้าไปสู่ในเป็นงูก็ไปเป็นงูไปอยู่ในป่าก็เป็นป่า ไปอยู่ในขี้โกขี้เกียจก็เป็นขี้โกขี้เกียจ ไปอยู่นำไก่นำเป็ด ร่างกายมันออกเป็นไก่เป็นเป็ด แต่ว่าวิญญาณมันก็สภาวะเฉยๆอาศัยอยู่ฉะนั้น มันเป็นจั่งซั้น เพราะฉะนั้นเพิ่นว่าเมื่อบุคคลตายโดยที่บ่มีสติทำกาลาตาย ก็ย่อมไปสู่ที่ต่ำ อาศัยจิตปฏิพันธ์คิดฮอดสิ่งใดก็ไปสิ่งนั้น ถ้าคิดฮอดลูกเต้าก็ไปเกิดในท้องเขา คือหลวงตาเสริมเพิ่นว่า คิดฮอดหลานก็ไปจักหน่อยไปเกิดในท้องหลาน หรือไปเกิดเป็นหมากินขี้หลานเพิ่นว่า คันคิดฮอดไร่ฮอดนา ตายไปเป็นปลา ตายไปเป็นกุ้งหอย บักหอยอยู่ผลอยู่นำนา ผลคานกุมก้อกุมก้อย หรือให้คันบ่ไปเป็นตัวนั้น ก็ไปเป็นผีไฮ่ผีนา เฝ้าอยู่หั่น ซ้ำมันเบิดกรรมเบิดเวร นั้นพอจิตไม่มีที่ยึด จิตมันไปยึดหน้ามันก็ไปอยู่หน้า จิตไปอยู่ในเสื้อผ้ามันก็ไปเป็นหิลิน เป็นไห้ เป็นยุง เป็นหยังไปเกาะ มันเป็นเช่นนั้น แต่เมื่อบุคคลอยู่ด้วยวิหารธรรมคืออานาปานสติ ไม่ เมื่อทำกาละอยู่ก็รู้ซึ่งลมหายใจอยู่ บ่ถึงข้าวตายบ่ตาย แต่ตายก็จะไม่ไปสู่ที่ต่ำ อย่างน้อยที่สุดก็ไปสู่สวรรค์ พอมีสติอยู่คือเห็นบุญกุศลเจ้าของ ก่อนสิเจริญอานาปานสติได้ ก่อนสิภาวนาพุทโธพุทโธได้ มันก็ต้องคิดเห็นครูบาอาจารย์ คิดเห็นวัดวาอาราม เจ้าของเคยไปวัดไปวาอาราม คิดเห็นหน้าครูบาอาจารย์ พุทโธพุทโธ จิตใจก็เพลิดเพลิน จิตใจก็ไม่หมกมุ่น บ่คิดว่าโอ้ยนี่กูผู้ใดน้อสิใส่ลูกหลาน บักหลาอีนางมาท่าน บ่ได้คิดฮอดไผ แต่จิตใจมันคิดถึงบุญกุศลตนเองได้กระทำ จิตใจคือเพลิดเพลิน